อ่ะทีนี้มีเรื่องอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะจ๊ะ รายงานล่าสุดคือสำนักข่าวยอนฮับ เขารายงานว่าสสเกาหลีใต้ อันนี้จากสำนักข่าวยอนฮับแล้วนะไม่ใช่จากสำนักข่าวของอดีตศิลปินแห่งชาตินะ <laughs> สำนักข่าวยอนฮับเนี่ยรายงานว่าสสเกาหลีใต้ได้เปิดเผยว่า Prince Group กลุ่มบริษัทสัญชาติกัมพูชาของเฉินจื้อเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยสงสัยว่าเป็นเครือข่ายหลอกลวงระดับโลกซ่อนเงิน 90,000 ล้านวอนในธนาคารเกาหลีสาขากัมพูชา คังมินกุ๊กสสจากพรรคพลังประชาชนเกาหลีใต้ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักบอกว่ากลุ่มชาวกัมพูชาเข้าไปทำธุรกรรม52รายการในสาขาต่างๆของธนาคารเกาหลีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คิดเป็นเงิน 4,550 ล้านบาทสสเกาหลีใต้บอกว่าสำนักงานกำกับดูแลทางการเงินจากดูแลการเงินจากยอดเงินฝากทั้งหมด 2,078 ล้านบาทฝากอยู่ที่สาขาของธนาคารเกาหลีในกัมพูชาประมาณ 1,293 ล้านบาทธนาคาร KB ธนาคาร KB อีก 27,000 ล้านวอน หรือประมาณ 623 ล้านบาทธนาคารจอห์นบุกและประมาณ 4,600,000 บาท Prince Group ถูกคนทั่วโลกคว่ำบาตรในข้อหาเกี่ยวกับการลักพาตัวทรมานฆาตกรรมซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้กำลังดำเนินการคว่ำบาตรกลุ่มสัญชาติบริษัทกัมพูชาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งการปราบปรามระดับโลก ใช่ไหมคะคือ Prince Group ซุกเงินคือฝากเงินไว้ในธนาคารเกาหลีใต้สาขากัมพูชาเยอะมาก